ครับสวัสดีครับ อันนี้ของสวยมาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตั๊กแตนนะครับ รถพรวนตั๊กแตน G220P นะครับ 2.2 แรงม้ามิตซูบิชินะครับ มือสองญี่ปุ่นสภาพสวยนะครับ ใบพวนครบนะครับ รหัสฟูจิ อินะครับ สวิตช์เดิมสวิตช์ดับตัวเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ทุกอย่างสวยครับ ไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ว่าโอเคจริงไหมนะครับ ครับ เดี๋ยวดึงให้ดูนะครับ ติดง่ายเลยนะครับ เครื่องนิ่มอยู่นะครับ ปล่อยอย่างนี้ก็วิ่ง ขีดก็คือ หยุดนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ ตั๊กแตนใช้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าตั้งตะกี้ว่าจะลึกขนาดก็ปล่อยเลยครับ ขีดก็คือหยุดนะครับ แต่รุ่นนี้ดีอย่างนะครับ รอบเร็วดีนะครับ ถ้าที่ดูมารอบเร็วกว่า หลายๆรุ่นเลยนะครับ เร็วกว่าตระกูล Honda แน่นอนนะครับ ถ้าสมาชิกท่านใดอยากจะใช้กับดินแข็งหน่อยดินเหนียวหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมมาดีเลยนะครับ เครื่องนิ่งมากครับ ติดง่ายเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีจริงนะครับ ครับขอบคุณนะครับ